ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังมองหารถไถมือสองไว้ใช้งานเนาะครับ มื้อนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ มานำเสนอเป็นรุ่น L4018 เนาะครับ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 3,151 ชั่วโมงนะครับ รถจดทะเบียนปี 59 รถเจ้าของเดิมเพิ่นเป็นคนแก่เนาะครับ ดูแลอย่างดีครับ สีสันยังงาม เดิมๆ จากโรงงานเนาะครับ ช่วงท้ายเนาะครับ ช่วงท้ายนี่รอยมาร์กจากโรงงานเลยเนาะครับเนาะ ซีลล้อข้างซ้ายยังบ่ทันได้แกะได้เปลี่ยนเนาะครับเนาะ ยังเดิมๆ เลย รอยมาร์กก็ยังสีชัดเลยเนาะครับ ส่วนข้างขวาเนาะครับเนาะ ซีลนี่เพิ่นเปลี่ยนแล้วเนาะครับเนาะ แกะแล้วข้างขวา ช่วงล่างเนาะครับ ยังแห้งๆ เลยนะครับ จุดรั่วซึมบ่มีเนาะครับ แห้งๆ เดิมๆ เลย ครับ โดยรวมสีภายนอกนะครับ อันนี้เป็นสีเดิมๆ จากโรงงานเนาะครับเนาะ ยังบ่ทันขัดสีฉวีวรรณเนาะครับเนาะ หลังคานี่ก็ยังรอสั่งอยู่ครับ ของยังบ่มีครับ มื้อนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม ท่านใดที่กำลังหารถไถไว้ใช้งาน ใช้แต่นาเจ้าของเนาะครับ พอดีใช้ครับ อุปกรณ์ครบสามอย่างนะครับ มีผานพรวน ใบดันดินหน้า แล้วก็โรตารี่เนาะครับ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังมองหานะครับ รถมือสอง สภาพเดิมๆ เนาะครับเนาะ บ่ผิดหวังครับ รถคันนี้ ไผได้ไปใช้งานนี่คุ้มครับ สีเงาท่อนคาดยังบ่ทันตัดเนาะครับเนาะ อันนี้ห้องโดยสารโดยรวมนะครับ ถลอกเล็กน้อยตามการใช้งาน ครับ เจ้าของเดิมเพิ่นใช้งานคนเดียวเนาะครับ เพิ่นมีแต่ลูกสาวนะครับ เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เลยขายออกนะครับเนาะ ท่านใดสนใจก็แวะมาชมทดลองขับได้เนาะครับเนาะ อยู่ที่บ้านหนองนางด่อน อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0988145187 นะครับ ขอบคุณครับผม